ต่อจากคลิปก่อนนะครับผมมาพูดในเรื่องของการป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยในทุเรียน เราได้แนะนำในเรื่องของการป้องกันกำจัดทั้งทางกายภาพและทางเคมี วันนี้ผมจะมาแนะนำสารอีกกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันในการป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยได้เป็นอย่างดี รวมถึงแมลงปากดูดอื่นๆในทุเรียนด้วย สามารถป้องกันกำจัดได้ครบเลยครับสารเดลต้าวันบวกกับไทคานตัวเดลต้าวันตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดน้ำมันจากธรรมชาติ สามารถใช้ทำลายไข่ตัวอ่อน และสามารถออกฤทธิ์ทางกายภาพในการป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยได้เป็นอย่างดี บวกกับไทคานตัวนี้เป็นสารไดโนทีฟูแลนเป็นสารกลุ่ม CA ออกฤทธิ์ในทางดูดซึม สามารถกำจัดเพลี้ยได้ทั้งสัมผัสตายและกินตาย สามารถดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้เป็นอย่างดี 2 ตัวนี้บวกกันช่วยป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ตัวอ่อน หรือจะเป็นตัวแก่ได้ทั้งหมดเลยครับกำจัดเพลี้ยหอยได้เป็นอย่างดี สามารถใช้สลับกับชุดที่แล้วจานบินบวกโฟซินได้ อัตราการใช้ของชุดนี้นะครับเดลต้าวันผสมน้ำอัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ไทคานผสมน้ำอัตรา 100 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตร หรือ 1 ซองต่อน้ำ 200 ลิตรได้เลยครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจสินค้าก็อย่าลืมนะครับจิ้มที่ตะกร้าตรงนี้เลย หรือสามารถติดต่อกับทีม All About Durian ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับสินค้าดีๆต้อง All About Durian ครับผมขอบคุณครับ